นะคะ นาฬิกาปลุกเนี่ยเราไม่ค่อยเล่นนะคะนาฬิกาปลุกแจ้งเตือนให้เคลื่อนไหวเนี่ยเวลาที่เรานั่งนานนะคะ เราก็สามารถเปิดนะคะ แล้วก็เลือกที่จะเลือกค่าเวลาอย่างเช่น8โมงถึง 18โมงได้นะคะ บันทึกตัวต่อไปนะคะ การแจ้งเตือนข้อความนะคะ พยายามปิดให้หมดเลยนะคะ เพราะว่าถ้าเปิดตัวนี้พวกนี้ไว้นะคะ เวลามีแอปพลิเคชันหรือว่าใช้งานเนี่ยมันจะเตือนดังตึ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 งเลยนะคะ Guardian นะคะ Guardian ก็เหมือนผู้พิทักษ์นะคะ ฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราต้องการตั้งให้ช่วง scope ประมาณ101แล้วกันนะคะ ตั้งไว้เวลาเราไปวิ่งไปอะไร โอเคนะคะ ต่อไปนะคะ พวกนี้ก็ปกตินะคะ ค่าออกซิเจน ควรจะนำนะคะที่ 38.5 ละกัน ไปเรียบร้อยนะคะ ก็ออกได้เลยนะคะ แล้วก็ตัวต่อไปเป็น SOS ซึ่ง SOS เนี่ย คนส่วนใหญ่ที่ใช้เนี่ยก็จะเป็นแบบคนแก่ใช้ แล้วเราก็ตั้ง SOS ให้เป็นชื่อเรานะคะ ให้เตือนเรา เช่นเราเป็นลูกเงี้ย ก็ให้ไปเตือนที่เรานะคะ กล้องนะคะ เรา
แบบสั่นไม่เป็นไร ภาษาเนี่ย ภาษาอังกฤษถูกแล้ว การสอบเทียบค่าความดันเลือดเนี่ยเราก็วัดอยู่ดีนะคะ อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ยกเว้นความสว่างของหน้าจอเนี่ยค่ะ ให้เลื่อนเป็นประมาณ 10 ดีกว่า เพราะว่า 5 วินาทีนะคะ มันจะน้อยเกินไปนะคะ อันต่อไปนะคะ ควบคุมด้วยฝ่ามือก็เวลาที่เราพลิกข้อมือนะคะ มันก็จะขึ้นให้เรา ฉะนั้นเราจะตั้งเป็นเวลาที่เราตื่นแล้วก็หลับนะคะ เป็น7โมงถึงก็ประมาณ3ทุ่มแล้วกันนะคะ บันทึกไปนะคะ อย่าลืมบันทึกทุกครั้งนะคะ แล้วก็ห้ามรบกวนเราปิดไป โอเค ก็เรียบร้อยนะคะ อย่าไปกดสีแดงนะคะ มันคือการเลือกผูก เมนูด้านล่างนะคะ ข้อมูลเวลาที่เราจะ synchronize เรียบร้อยนะคะ ก็คือการลากขาลงมานะคะ แล้วปล่อยให้มันอัปเดตนะคะ อย่างเช่นเราไปเดินไปวิ่งมาหรือว่าวัดค่าทุกตัวนะคะ มันก็จะขึ้นมาที่ตรงนี้นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้โอนถ่ายข้อมูลจากเคค่ะ ก็ประมาณคร่าวๆแค่นี้นะคะ ทุกคน จะบอกว่าทุกอันนะคะ เวลาที่เราวัดแล้วไม่ว่าจะเป็นการนอนนะคะ เราสามารถเลือกเข้าไปนะคะ แล้วก็เข้าไปดูได้เลยนะคะ อย่างเงี้ยมันจะเข้าไปดูได้ทุกตัว